ผู้สูงอายุคือบุคคลที่มีอายุ หกสิบถึงหกสิบห้า ปีขึ้นไป เป็นช่วงวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายและจิตใจหลายประการครับ เช่น การเสื่อมของกล้ามเนื้อ กระดูก และข้อต่อ การทำงานของประสาทสัมผัสลดลง นอกจากนี้ระบบการย่อยอาหารและการทำงานของหัวใจก็อาจมีประสิทธิภาพลดลง ภาวะการสำลักในผู้สูงอายุเป็นสิ่งที่พบได้บ่อย และเกิดจากหลายสาเหตุที่เกี่ยวข้องกับการเสื่อมถอยของร่างกาย และสุขภาพเมื่ออายุมากขึ้นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้สูงอายุมีความเสี่ยงต่อการสำลักได้ง่ายกว่าวัยอื่นๆ ได้แก่ หนึ่ง การเสื่อมของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการกลืน เมื่ออายุมากขึ้น กล้ามเนื้อในลำคอและระบบการกลืนอาจอ่อนแอลง ทำให้การควบคุมการกลืนทำได้ยากขึ้น ส่งผลให้สิ่งที่กลืนเข้าไปอาจเข้าสู่ทางเดินหายใจแทนหลอดอาหาร สอง ปัญหาทางระบบประสาท โรคหรือภาวะที่เกี่ยวกับระบบประสาท เช่น โรคหลอดเลือดสมอง โรคพาร์กินสัน โรคสมองเสื่อม ทำให้การประสานงานระหว่างกล้ามเนื้อและเส้นประสาทผิดปกติ การควบคุมการกลืนอาจไม่สมบูรณ์ จึงเพิ่มความเสี่ยงต่อการสำลัก สาม ความแห้งของปากและลำคอ ผู้สูงอายุมักมีปัญหาความแห้งของปากหรือลำคอ เนื่องจากการผลิตน้ำลายลดลง หรือผลข้างเคียงจากยาบางชนิด ความแห้งของปากทำให้การกลืนอาหารยากขึ้น สี่ ฟันและสุขภาพช่องปาก ผู้สูงอายุมีปัญหาฟันไม่แข็งแรง ฟันปลอมหรือขาดฟัน อาจเคี้ยวอาหารได้ไม่ละเอียด ทำให้อาหารชิ้นใหญ่ไปติดคอและเพิ่มความเสี่ยงในการสำลัก ห้า การใช้ยาบางชนิด ยาหลายชนิดที่ผู้สูงอายุใช้ เช่น ยานอนหลับ ยาคลายกล้ามเนื้อ หรือยาลดความดัน สามารถทำให้เกิดผลข้างเคียงที่ส่งผลต่อการกลืน หรือลดความไวของการตอบสนองการกลืน หก ความเร่งรีบหรือการละเลยการควบคุมการกลืน บางครั้งผู้สูงอายุอาจกลืนเร็วเกินไป หรือไม่ได้ให้ความระมัดระวังในการเคี้ยว ทำให้อาหารเข้าสู่หลอดลมได้ง่ายขึ้น ภาวะปอดอักเสบจากการสำลัก ซึ่งเป็นภาวะอันตรายและอาจทำให้เกิดการเสียชีวิตได้ ดังนั้นการป้องกันจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดครับ ผู้ดูแลหรือญาติควรสังเกตอาการเบื้องต้นที่อาจบ่งบอกถึงปัญหาการกลืน ได้แก่ หนึ่ง อาการไอหรือสำลักบ่อย โดยเฉพาะขณะรับประทานอาหารหรือดื่มน้ำ หรือพบว่ามีเศษอาหารติดอยู่ในปากหลังรับประทานอาหาร สอง การรับประทานอาหารช้าลง ใช้เวลานานกว่าปกติในการกินหรือดื่ม สาม น้ำหนักลด อาจเกิดจากการรับประทานอาหารลดลงเนื่องจากกลืนลำบาก สี่ การหลีกเลี่ยงอาหารบางประเภท ผู้สูงอายุอาจหลีกเลี่ยงอาหารที่เคี้ยวหรือกลืนยาก เช่น เนื้อสัตว์หรืออาหารแห้ง หากพบอาการเหล่านี้ควรพาผู้สูงอายุปรึกษาแพทย์ เพื่อประเมินและหาวิธีแก้ไขปัญหาอย่างเหมาะสม อาหารที่ผู้สูงอายุควรหลีกเลี่ยงคือ อาหารแข็งและแห้ง อาหารที่มีลักษณะเนื้อแข็ง กลืนยาก ซึ่งอาจทำให้ติดคอหรือเคี้ยวได้ยาก อาหารที่มีเนื้อละเอียดหรือผงแห้ง เช่น ขนมปังแห้งหรือบิสกิตที่ไม่มีน้ำซุปหรือซอส ทำให้กลืนยาก อาหารชิ้นใหญ่หรือมีลักษณะกลมลื่น เช่น ไส้กรอก เนื้อสัตว์ชิ้นใหญ่ องุ่น มะเขือเทศลูกเล็ก ลูกชิ้น อาหารเหนียวและยืด ขนมเหนียว เช่น เยลลี่ ขนมทองหยิบทองหยอด หรือถั่วตัดที่เหนียวและเคี้ยวยาก การเตรียมอาหารสำหรับผู้สูงอายุเพื่อลดความเสี่ยงต่อการสำลักนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่ง วิธีการเตรียมอาหารและการรับประทานอาหารอย่างระมัดระวังดังนี้ หั่นหรือบดอาหารให้ง่ายต่อการกลืน การเตรียมอาหารในรูปแบบที่เป็นชิ้นเล็กๆ หรือบดให้เนื้อนุ่ม จะช่วยให้ผู้สูงอายุเคี้ยวและกลืนอาหารได้ง่าย ลดความเสี่ยงในการสำลัก เลือกอาหารที่มีเนื้อนุ่มและปลอดภัย เลือกอาหารที่มีความนุ่ม เช่น ซุป ข้าวต้ม ไข่ตุ๋น หรือปลาต้มที่ไม่มีเศษกระดูก รับประทานอาหารอย่างช้าๆ แนะนำให้ผู้สูงอายุกินอาหารช้าๆ ไม่เร่งรีบ หลีกเลี่ยงการพูดคุยหรือหัวเราะขณะรับประทาน ควบคุมปริมาณน้ำในปากให้พอเหมาะ หมั่นให้ผู้สูงอายุจิบน้ำเล็กน้อยระหว่างมื้อ เพื่อให้ปากและลำคอมีความชุ่มชื้น ฝึกการกลืนที่ถูกต้อง สำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาในการกลืน อาจพิจารณาปรึกษานักกายภาพบำบัด เพื่อฝึกทักษะการกลืนให้ถูกต้องและปลอดภัย การลดความเสี่ยงในการสำลักช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถรับประทานอาหารและดื่มน้ำได้อย่างมั่นใจ ทำให้ได้รับสารอาหารที่จำเป็น ส่งผลดีต่อสุขภาพ ลดภาวะขาดสารอาหาร ซึ่งทั้งหมดนี้ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีและปลอดภัยยิ่งขึ้นครับ